สวัสดีค่ะนักเรียนอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง เรื่องอะไรใครรู้บ้าง ไหนใครรู้ยกมือหน่อยสิ อ้าว รู้รู้อยู่ในใจใช่ไหมอ่า นี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้ค่ะนักเรียน เรื่องอะไรคะ ณัฐชัย เรื่องอะไรครับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ
สระ
สระถูกต้องสระอะไรกับสระอะไรคะมีสองสระวันนี้เราจะเรียนพร้อมกัน
เอียกับเอียครับ
สระเอียกับเอียขอบคุณค่ะเก่งมากเลย
เอีย
สระที่เราจะเรียนวันนี้นะคะมีสองสระนะคะ อ่ามาดูตัวที่หนึ่งค่ะ A E O อะ ตัวนี้นะคะรูปนี้ เราอ่านว่า เอียนะคะเราอ่านว่าเอีย เราเรียกว่าสระเอียนะคะสระเอียเนี่ยเราจะพบได้เป็นไงคะ น้อยนะคะพบได้น้อย ต่อไป มี A มี E มียอเราอ่านว่าอะไรคะ เอียเราอ่านว่าเอียนะคะอ่า ถามนิดนึงกิตติภพครับกิตติภพ อ่ากิตติภพมาเรียกกิตติภพครับสระเอียเนี่ยเวลาเราออกเสียงเอีย สระเอียเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะนักเรียน
สั้นครับ
สั้นครับเก่งมากเลยเป็นสระเสียงสั้นนะเรารู้ได้ยังไงนะคะเราดูง่ายๆเลยสระเสียงสั้นเวลาเราเปล่งเสียงออกมาเสียงมันจะ สั้นๆนะคะอ่าออกเสียงสั้นมากเลยต่อไป เพชรลดาสระเอียสระเอียออกเสียงเป็นยังไงคะลูก เป็นสระเสียง
ยาว
สระเสียงยาวสระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะอ่ะต่อไปนี้เราจะมาอ่านสะกดคำกันนะคะ อ่ามาดูคำแรกค่ะคำนี้นะคะคำนี้ อ่าไหนใครจะอ่านคำนี้ใครจะอ่านคำนี้ไหนครูไม่เรียกใครทีบ้างอ่าคนคนที่ครูยังไม่เรียกทีบ้าง สุทธิรัตน์สุทธิรัตน์ อ่าสุทธิรัตน์คำนี้นะคะมีไหนไหน มีพยัญชนะต้นก็คือกอไก่ใช่ไหมลูก มีสระเอียและมีวรรณยุกต์ ตรีอ่ะหนูสะกดคำนี้ให้ครูฟังหน่อยค่ะ
ก็เอียเกียไม้ตีเกียค่ะ
อ่ากอเอียเกียไม่ตรี เกียเก่งมากค่ะอ่ากอเอียเกียไม่ตรีเกียนักเรียนสังเกตดูนะคะเวลา เราเติมพยัญชนะต้นลงไปเราเติมตรงไหนคะลูก ในสระเอียเวลาเราเติมพยัญชนะต้นเราเติมตรงไหนคะ เติมไปตรงนี้ถูกไหมคะเนี่ยตรงเนี้ย นี่ใช่ไหมคะหลังสระเออยู่หน้ายอยักษ์ใช่ไหมคะ อ่าเราเติมตรงนี้นะคะต่อไปคำต่อไปไหนใครจะอ่านให้ครูฟัง สามศูนย์สามเจ็ดหกแปดค่ะ ไม่หวยหรือเปล่าเนี่ย อ้าวสามศูนย์สามเจ็ดหกแปดอ่านคำนี้ค่ะพยัญชนะต้นเยอะเอ่อผอพึ่งสระเอียอ่ะสะกดค่ะลูก
หอ เอียเพีย
หอเอียเพียค่ะเก่งมากค่ะ หอเอียเพียนะคะอ่ามีผอพึ่งเป็นพยัญชนะต้นเวลาเติมพยัญชนะต้นก็เติมตรงกลางตรงนี้นะคะอ่ะคำต่อไปกิตติรัตน์วรินทร์ อ่ะกิตติ กิตติรัตน์วรินทร์ค่ะคำนี้ค่ะลูก มีปรอเป็นพยัญชนะมีสระ เอียนะคะมีวรรณยุกต์ตรีด้วยอ่ะสะกดให้ฟังหน่อยค่ะเร็ว
เปรี้ย
ปรอ
เอียเปรี้ย
เปียไม้ตรี
เปรี้ย
เปรี้ยอ่าปรอเอียเปียไม่ตรีเปรี้ยนะคะ นักเรียนคำนี้นะคะคำนี้มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะลูก กิติรัตน์วรินทร์มีพยัญชนะต้นกี่ตัวลูก
สองตัว
สองตัวถูกต้องนั่นก็คือตัว
ปอปลารอเรือ
ปอปลากับรอเรือและยังเป็นคำควบ
ร่ำ
กล้ำเออเก่งจังเลยและยังเป็นคำควบกล้ำด้วยนะคะอ่ะข้อต่อไปค่ะอ่ะนี่สระอะไรคะลูกที่หนูเห็นอยู่ข้อนี้ สระอะไรคะ กัญญาพัฒน์ กัญญาพัฒน์อ่ะหน้านี้ลูกหน้านี้เราจะมาสะกดคำที่ผสมสระอะไรคะลูก
สระเอียค่ะ
อ่าคำที่ผสมสระเอียนะคะอ่ะคำที่ผสมสระเอียก็เหมือนกันค่ะเวลาเราเติมพยัญชนะต้นลงไปเราจะเติมไปตรงกลางนะคะอยู่หลัง A หน้ายอนะคะ อ่ะ มาสะกดคำนี้ค่ะพยัญชนะต้นตอเต่าสระเอียมีงองูเป็นตัวสะกดอ่ะกัญญาพัฒน์สะกดเลยลูก
ตอเอียงอเตียงค่ะ
ตอเอียงอเตียงเก่งมากค่ะอ่ะต่อไป ใครยังครูยังไม่เรียกบ้างยกมือหน่อยเร็ว จิ๋วจิ๋ว จิ๋วอ่าจิ๋ว อ่ะจิวคำนี้ค่ะลูก คำนี้นะคะมีสอเสือเป็นพยัญชนะต้นมีสระเอียและมอม้าเป็นตัวสะกดอ่ะสะกดค่ะลูก
สอเอียโมเสียม
สอเอียมอ
เสียม
เสียมอ่าเก่งมากค่ะมีอะไรเป็นตัวสะกดคะเนี่ยคำนี้จิว
มอม้าครับ
มอม้ามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ
สอเสือครับ
สอเสือเก่งมากขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปค่ะคำนี้นะคะนักเรียนคำนี้มีลอลิงมีสระเอียมีงองูแล้วก็ไม้โทอ่ะ ใครที่ครูยังไม่เรียกบ้าง ใครที่ครูยังไม่เรียกบ้าง พิชานานนั่งสวยสวยอ่ะมาเร็ว สะกดค่ะ
ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยงค่ะ
ลอเอียงอเลียงไม่โท เลี้ยงอ่ามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ
ลอลิงค่ะ
ลอลิงและตัวสะกดก็คือ
งองูค่ะ
งองูเป็นตัวสะกดยากไหม
ไม่ยากค่ะ
อ่าไม่ยากขอบคุณค่ะอ่ะปิดไมค์ได้เลย เออต่อไป พัชระพัชระมาค่ะลูกพัชระ พัชระเรามาอ่านแจกลูกกันดีกว่าเดี๋ยวแบ่งกันคนละข้อนะ มาอ่านแจกลูกแบ่งกันคนละข้อจะได้ออกเสียงกันทุกคนเลยดีไหมคะ เดี๋ยวถ้าครูยังไม่เรียกใครก็ยกมือรอนะยกมือรออ่ะ คำแรกค่ะกอไก่ผสมสระเอียอ่ะพัชระมาค่ะกอ
กอเอียเกีย
กอเอียเอียเก่งมากครับอ่ะปิดไมค์ได้เลยลูกขอบคุณค่ะต่อไปชนะสิทธิ์ค่ะพอพึ่งลูกพอพึ่ง
หอเอียเพีย
พอเอียเพียเก่งมากค่ะอ้าวตอบแล้วปิดไมค์ได้เลยนะคะต่อไป ใครที่ครูยังไม่เรียกบ้าง คนทรสค่ะคนทรสอ่าพอ
พอเอียเพีย
พอเอียเพียเก่งมากเลยค่ะอ่ะ สระเอียผ่านไปแล้วนะคะยากไหมลูกยากไหม อ้าวไหนใครว่าไม่ยากเลยยกมือหน่อย ไม่ยากนะคะไม่ยากอ่ะการใช้สระเอียนะคะไม่ยากเลยเอาต่อไป ต่อไปมาดูการอ่านแจกลูกสระเอียนะคะ ทักษพรอ่ะทักษพรยกมือแล้วทักษพรตัวแรกเลยค่ะ มาแจกลูกสระเอียกันนะคะตัวแรกกอไก่อ่ะก็เริ่มเลยค่ะลูก เปิดไมค์หรือยังลูกกอเอีย
เอีย
กอเอีย
เอีย
กอเอียเกียค่ะขอบคุณค่ะเก่งมากลูกกอเอียเกียนะคะเอาต่อไป กันรวี อ่ากันรวีมาเร็วค่ะลูก ปอปลาค่ะลูกอ่ะแตกลูกปอปลาผสมสระเอียค่ะปอ ปออะไรคะลูก เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวครูเปิดไมค์ไมค์ให้หนูอ้าวได้แล้วค่ะเอามาเร็วลูกมา
เปียค่ะ
ปอเอีย
เอียค่ะ
เปียปอเอียเปียเก่งมากค่ะลูกปอเอียเปียนะคะต่อไป ต่อไป คนนี้ดีกว่าเพชรลดา เพชรลดาคะมาเร็วลูกเพชรลดา ขอไข่นะลูกนะ
ไม่
ขอไข่นะคะไหนแล้วอ่ะเมาส์ครู ขอไข่ อ่ะมาค่ะเริ่มขอ
อี ขอ
อ่ะเสียงดังๆค่ะ
ขอเอียเขีย
เก่งมากค่ะขอเอียเขียนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ถอถุงนะคะถอถุง ใครดีชวันณชวันกรณชวันกรอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่นอกโลกเหรอคะ <laughs> เอามาถอลูกถอ
ถอเอียเถีย
ถอเอียเถียเก่งมากค่ะถอเอียเถียนะคะ อ้าวต่อไปใครยังไม่ได้ออกเสียงบ้างเนี่ยวันนี้ ยกมือชริตาชริตาบอกยังไม่ได้ออกเสียง อ่ะตัวนี้ค่ะลูก
สอเอียเสียค่ะ
ขอเอียเสียค่ะเก่งมากเลยอ่ะต่อไป สุบงกฎสุบงกฎมีผู้ช่วยเหรอวันนี้ อ่ะมาสุบงกฎมอม้าค่ะลูกมอ
มอเอียเมียค่ะ
อ่ะมอเอียเมียค่ะเก่งมากค่ะลูก อ่านักเรียนนะคะนักเรียนได้ออกเสียงไปแล้วนะคะฝึกแตกลูกสะกดคำไปแล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่าการใช้สระเอียเนี่ยใช้ยากไหมคะเอียกับเอียใช้ยากไหม อ่าไม่ยากนะคะสระเอียกับสระเอียเนี่ยไม่ยากเลยนักเรียนสังเกตดูนะคะการใช้สระ สองตัวเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยสระเขายังเป็นยังไงคะ ลดรูปคงรูปหรือเปลี่ยนรูปคะ เรียนหรือยัง จำได้ไหมคุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหม คุ้นคุ้นไหมตอนปหนึ่งเรียนมาหรือยังคุ้นคุ้นไหมคะ คุ้นไหมลูกอ่ะคุ้นคุ้นคุ้น เออเห็นไหม ไม่ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดสระตัวนี้ก็ยังทำไมคะ ยังมี A มี E มียออยู่ยังมี A มี E มียมียอมีอะอยู่แสดงว่าการใช้สระเอียกับสระเอียเนี่ยเป็นการใช้สระแบบยังไงคะ ลดรูปคงรูปหรือเปลี่ยนรูปคะ ยังอยู่ครบเลยสระยังอยู่ครบเลยแสดงว่ามันเป็นยังไงคะ แปลว่ามันเป็นยังไงคะมันคงรูปหรือมันคงรูปคะให้ตอบค่ะ เลือกค่ะ
อืม
คงรูปหรือคงรูปคะตอบค่ะ
คงรูป
คงรูปค่ะเก่งมากเลยค่ะปรบมือ อ่าปรบมือถูกต้องค่ะมันเป็นการใช้สระแบบคงรูปนะคะเพราะว่ารูปสระยังคงอยู่ครบเลยถูกต้องไหมคะอ่าต่อไป นักเรียนเข้าใจหรือยังคะการใช้สระเอียกับสระเอียนักเรียนเข้าใจแล้วนะลูกนะ นะอ่าไหนเข้าใจแล้วพยักหน้าหน่อยพยักหน้าเบาๆนะคะ พัชระเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะง่ายไหมพัชระว่า อ่าไม่ยากนะคะอ่าต่อไปค่ะนักเรียนถึงเวลาที่นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดมีเยอะนะครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะลูกนะ อ่ามา เปิดในหนังสือเล่มเก่งภาษาไทยเลยค่ะลูกเล่มนี้นะ เปิดไปหน้ายี่สิบสามค่ะหน้ายี่สิบสามหน้านี้นะคะวันก่อนเนี่ยเราทำไปแล้วใช่ไหมเราทำข้อข้างบนไปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำข้อสี่ข้อสามเราทำไปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำข้อสี่นะคะ ข้อสี่คือ อ่านแจกลูกแล้วเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ อ่านแจกลูกแล้วเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง อ่า ยกตัวอย่างเช่น กอเอีย เกียแล้วก็มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะเวลาหนูเขียนหนูต้องมาเขียนหน้านี้ นะ อ่า มองชัดขึ้นไหมคะ ชัดขึ้นนะเอาเวลาเรามาเขียนกอเอียเราก็เขียนเกีย ครูเขียนไม่สวยนะลูกนะ ครูครูใช้เมาส์เขียนนะคะ ตรงนี้เราก็เขียนเกีย หามองไม่เจอ <laughs> เออหามองไม่เจอ อ่า นักเรียนเขียนสวยๆนะลูกนะ กอเอีย อ่าพอเขียนคำอ่านหนูก็เติมไม้ตรีให้เรียบร้อย นะคะ พอเขียนคำอ่านหนูก็เติมไม้ตรีให้เรียบร้อย นะครูทำตัวอย่างให้ดูข้อเดียวพอนะ นะคะ อ่า ต่อไปหน้าต่อไปนะคะหน้าต่อไปก็คือโยงเส้นจับคู่ค่ะข้อห้านะ นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนนะคะก่อนที่นักเรียนจะทำโจทย์เนี่ยนักเรียนต้องอ่านก่อนนะคะไม่งั้นนักเรียนจะไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไร ข้อนี้โยงเส้นจับคู่นะคะแล้วเติมคำลงไปในทางนี้ด้วยนะคะเติมคำลงไปด้วย เช่นเกี้ย เกี้ยเนี่ยจะไปเติมตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยวครูใบ้ให้ข้อหนึ่งนะ เกี๊ยะเป็นรองเท้าไม้แบบจีนอ่ะนักเรียนก็โยงเส้นไปเลยค่ะ แล้วก็เติมคำตรงลงไปตรงนี้ด้วย นะคะ อ่าแล้วนักเรียนก็ทำไปเลยค่ะ ทำไปจนถึงหน้าที่ ยี่สิบห้านะคะหน้ายี่สิบห้านะลูกนะวันนี้จะเยอะหน่อย ทำไปถึงหน้ายี่สิบห้านะลูกนะ มาดูข้อเจ็ดค่ะข้อเจ็ด หน้ายี่สิบห้าข้อเจ็ดนะคะเขียนคำใหม่ที่มีตัวสะกด จากคำที่ผสมสระเอียที่กำหนดให้นะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะเช่นเขาให้คำว่าเอียมาใช่ไหมอ่าเขาบอกให้ เติมคำที่มีตัวสะกดอ่ะเขาก็เติมงองูไปเป็นคำว่าอะไรลูก เป็นคำว่าเอียงอ่าเติมไม้โทไปเป็นคำว่าเอี้ยง เติมมอม้า เติมไม้เอกเป็นคำว่าเอี่ยมอ่า อันนี้ก็เหมือนกันรอเรือสระเอียเราก็เขียนเป็นคำอื่นได้มากมายเช่นคำว่า คำว่าอะไรพัชระ รอเอียอะไรดี รอเอียอะไรดีลูก
เรียง
อ่ารอเอียงอเรียง เก่งมากค่ะเห็นไหม ข้ออื่นหนูก็เติมตัวอื่นได้เลยนะคะ อ่าตอนนี้ลงมือทำงานได้เลยค่ะลูก อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปข้อสี่พอเอีย เติมอะไรคะชัญญานุชตรงนี้เติมอะไรคะลูก
พอเอียเพียค่ะ
อ่าเติมคำว่าเพียนะคะตรงนี้ก็เติมเพียเหมือนกันอ่าไม่เป็นไรครูไม่เขียนให้ดูนะเดี๋ยวเปิดเทอมครูตรวจให้นะคะ นะ ต่อไป ข้อห้าตรงนี้เติมอะไรลูกข้อห้า เอ่อ สิรินภาทิพย์ ข้อห้าเติมพอเอีย
ข้อห้าเติมพอเอียเพียค่ะ
เพียค่ะอ่าเพียแล้วก็เติมตรงนี้นะคะ ต่อไป ข้อนี้ ข้อที่หก ชริตา อ่าชริตา ปรเอีย
เพียค่ะ
อ่าเติมเปรียนะคะตรงนี้และตรงนี้เราก็เติมใส่ไม้ตรีให้เขาด้วยเป็นเปรี้ยนะคะ อ่า เขียนไม่ได้ เขียนแล้วเป็นแบบนี้ อ่ะข้อต่อไปข้อห้าโยงเส้นนะลูกนะ อ่า ฉันชอบกินขนมอะไรดี ฉันชอบกินขนมธนัชชาธนัชชาธนัชชาลูก ฉันชอบกินขนมอะไรดีลูก
ชอบกินขนมเปี๊ยะ
ชอบกินขนมเปี๊ยะโยงไปที่ข้อ สามครับเก่งมากครับฉันชอบกินขนมเปี๊ยะค่ะถูกต้องอ่ะต่อไป เดี๋ยวนี้กางเกงฟิตจุดๆๆเป็นที่นิยมเติมอะไรคะ เอ่อไม่เรียกใครครูยังไม่เรียกใครสุบงกฎเรียกยังอ๋อสุบงกฎเรียกแล้วอ๋อนี่นี่นี่ณัฐชัยเรียกยังณัฐชัย
เรียกแล้วครับ
เอาเรียกแล้วเหรอครับเอาช่วยตอบหน่อยเปิดไมค์ให้แล้ว เดี๋ยวนี้กางเกงฟิตจุดจุดจุดฟิตอะไรดี
ฮะ
เดี๋ยวนี้กางเกงฟิตแล้วก็ให้เติมคำเป็นที่นิยมฟิตอะไรดีครับ ฟิต
ป้าป้าเราเรือครับปลอเอีย
ฟิต อ่าฟิตเปรี้ยค่ะโยงไปที่ตรงนี้เลยค่ะข้อสี่อย่าลืมมาเติมคำด้วยนะลูกนะเติมคำด้วยอ่าต่อไปค่ะข้อนี้รองเท้าไม้แบบจีนนี้เราเติมแล้วนะเราเติมเพี้ย
เรีย ครับ ครูจริงๆหน้าผมเสร็จแล้วนะครับ
ครับครับเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไป
อีกหน้าหนึ่งแล้วครับ
ต่อไปสุภาพรค่ะหลับแล้วลูก สุภาพร หลับแล้ว ดานิชาดานิตาลูกดานิตาค่ะ ดานิตา แม่ตีน้องแม่ตีก้นน้องดังอะไรลูก
ดังเพีย
ดังเพียค่ะโยงมาที่ข้อสองนะคะโยงไปที่ข้อสองเติมคำด้วยนะคะโอเคเก่งมากค่ะลูก ต่อไปนะคะข้อหกนะคะข้อหกเขียนเส้นตามรอย ประล้อมรอบคำที่ผสมด้วยสระเอียนะคะ แพรว่า แพรว่าอยู่ไหมคะเปิดเปิดให้ครูเปิดกล้องให้ครูด้วยเออมา อ้าวคำแรกอ่านว่าอะไรลูกข้อที่หนึ่งคำแรก
เกี๊ยว
อ่านเกี้ยวคำที่สอง คำที่สองเขียนคำที่สาม
เขียน เทืองค่ะ
เรื่องเราเราต้องเขียนเส้นข้อไหนคะ
ข้อสองค่ะ
อ่ะข้อเกียวใช่ไหมเขาให้หาคำสระเอียใช่ไหมนักเรียนล่างให้เต็มนะเขียนคำว่าเกียวเพราะเกียวก็ผสมสระเอียกับคำว่า เขียนสองคำนะคะนักเรียนทำให้เรียบร้อยนะ
เขียน
ทำให้เรียบร้อยนะคะ อ่าต่อไปคำว่าเคืองไม่ใช่เพราะเคืองผสมสระ สระอะไรลูก สระเอือนะคะเราไม่เราไม่เราไม่วงกลมนะคะเราไม่เขียนตามอ่าต่อไป
คุณครูครับ
ค่ะ
คุณครูครับ
ค่ะ
ส่งงานบ้านทุกวันไหม
ส่งค่ะถ้าเรียนเสร็จแล้วนักเรียนส่งให้ครูได้เลยค่ะ อ่าต่อไป ใครอีกที่ครูยังไม่เรียกกรวรรณ กรวรรณค่ะเปิดกล้องด้วยค่ะ อ่ากรวรรณลูกมาเร็ว กนกรัตน์มากนกรัตน์ กนกรัตน์ อ่ะมาลูกกนกรัตน์อ่านค่ะลูกอ่านค่ะ ข้อสองมีคำว่า
เขียวค่ะ
เกี่ยวแล้วก็
เตี้ยค่ะ
เตี้ยมีคำว่าเฉียวกับเตี้ยตรงนี้มีไม้เอกด้วยนะคะเราต้องล้อมรอบคำไหนคะ เฉียวกับ เฉียวกับอะไรลูก
เตี้ยค่ะ
เฉียวกับเตี้ยค่ะเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะปิดไมค์ได้เลยค่ะไม่ต้องปิดหน้าจอนะคะ ต่อไป อังวิสา อานิสาครูเปิดไมค์เปิดอะไรให้เธอไม่ได้เลยเนี่ย วชิรวิทย์ค่ะวชิรวิทย์วชิรวิทย์ข้อสามลูก วชิรวิทย์อ่านข้อสามค่ะลูก อยู่ไหมเนี่ย อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดกล้องด้วยตา
เที่ยงเนื้อเบี่ยง
เที่ยงเนื้อเบี่ยงล้อมรอบคำไหนคะ คำว่า เที่ยงใช่ไหมคะอ่ากับคำว่า
เบี่ยง แล้วก็เที่ยงครับ
โอเคเก่งมากค่ะล้อมรอบสองคำนะคะเที่ยงกับเบี่ยงนะคะ ผสมสระเอียอ่าต่อไปอ่าปิดไมค์ได้เลยลูก ต่อไป ชนะสิทธิ์ชนะสิทธิ์ค่ะชนะสิทธิ์ อ่านข้อสี่ลูกข้อที่สี่มีคำว่า
เชือก
เปลือก
เยี่ยม
เยี่ยมแล้วก็คำว่า
เรียบ
หนูเลือกคำไหนคะลูก
มา งอเดียงนาวไม่ได้ติ
คำว่า
เยี่ยมกับเรียบ
เยี่ยมกับเรียบเก่งมากค่ะหนูอย่าทำเหมือนครูนะลูกนะ หนูต้องทำยังไงคะ หนูต้องล้อมรอบให้ตามรอยปลานะลูกนะหนูอย่าทำเหมือนครูนะคะลูกเออ นะของครูมันมันใช้เมาส์มันทำยากนะคะ
เงียบ
เสร็จแล้วข้อต่อไป ข้อที่ห้าค่ะ ใครจะเอาข้อนี้นะอ่าณัฐชัยเอาณัฐชัยเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวณัฐชัยเอาข้อนี้เหรอ เอาเหรอเอาข้อนี้เหรอ เช็ดปากแล้วเอามามามาข้อที่ห้ามีคำว่า
เปียกกับเสียงครับ
อ่าเอาคำว่าเปียกับเสียงใช่ไหมคะส่วนคำว่าเมืองนี้ไม่เอาเพราะว่าทำไม
สระเอือครับ
ผสมสระเอือนะคะเพราะฉะนั้นต้องวงสองข้อนี้ไว้
แพ้ครับปิดนะครับ
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะครับ
ครับปิดแล้วนะครับ
เอาต่อไปไหนคนที่ปิดกล้องครู อยู่ยังอยู่ไหมเนี่ย <coughs> ชวันกรครูเรียกชวันกรหรือยังเมื่อกี้ ชวันกรครับ
หา
อ๋อชวันกรผู้หญิงเหรอลูก
ค่ะ
เปิดกล้องให้ครูด้วยเลยครูมองไม่เห็นหนู
ห้องหนูเบลอค่ะ
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นเอาอ่านเลยลูก ค่ะมีคำว่า เชือกแล้วก็
ยัง
เอียงแล้วก็คำว่า
เขียง
เถียงค่ะอ่าหนูเอาคำไหนลูกหนูวงคำไหนบ้างคะ วงคำนี้ใช่ไหมคำว่า
เอี้ยง
เอียงกับคำว่า
เถียง
กับคำว่าเถียงเก่งมากค่ะลูกขอบคุณค่ะปิดไมค์ได้เลยลูกปิดไมค์ได้เลยค่ะอ่าวงสองข้อนี้นะคะอ่ะ ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากนะ อ่าแพรวายากไหมสระเอียกับสระเอียยากไหมคะ
ไม่ยาก
ยากไหมลูกอ่าไม่ยากนะคะการใช้สระเอียเอียกับสระเอียก็ไม่ยากนะคะ อ่าทีนี้ข้อนี้นะลูกนะข้อนี้เนี่ย ทำเป็นการบ้านนะนะทำเป็นการบ้านนะคะนักเรียนนะ อ่าเติม เติมตัวสะกดนะคะเติมตัวสะกดย้ำว่าจะต้องมีตัวสะกดนะลูกนะย้ำว่าต้องมีตัวสะกด ตัวสะกดเหมือนกันก็ได้แต่ต้องเปลี่ยน วรรณยุกต์เพื่อให้เป็นคนละเป็นคนละคำกันถูกไหมเนี่ยอย่างตัวอย่างนี่เห็นไหม ตัวอย่าง หาเมาไม่เจอ อ่ะตัวอย่างเห็นไหมลูกคำว่าอเอียเอียเนี่ย เขาเติมงองูใช่ไหมเป็นเอียงแล้วเขาก็ยังเติมสามารถเติมวรรณยุกต์โทได้เป็นเอียงเห็นไหมคะอ่า เติมตัวสะกดตัวเดียวกันก็ได้แต่ต้องเปลี่ยนวรรณยุกต์นะคะแล้วให้คำคำนั้นเนี่ยมีความ หมายด้วยนะคะ อ่ามีการบ้านหนึ่งข้อนะคะวันนี้นะลูกนะ นะคะใครเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำการบ้าน นะคะ อ่า อ่าสำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงวิชาภาษาไทยแล้วนะคะชั่วโมงต่อไปวิชาอะไรลูก มีไหมชั่วโมงต่อไปวิชาอะไรคะ วิชาอะไรคะ คนทารสวิชาอะไรลูก
ศิลปะค่ะ
ศิลปะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวมีความสุขกับการเรียนศิลปะนะคะ
ค่ะมาดูนะวันนี้เก่งมากลูก
ค่ะ
เอาไปไปไป
บ๊ายบาย